โอ้ฟักมาเยอะเลย อึ๊บอึ๊บ โอ้ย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  อ่าตัวนี้เกือบออกจากเปลือกไปได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าไว้ตรงนี้ก่อน โอ้เยอะแล้วนั่นเนี่ยฮ่า มีอีกไหมดูก่อน จึ๊บ เอาอันนี้อุ้ยเอาโอ้โอ้นึกว่า นึกว่าออกจากเปลือกไปได้ อ่ะแล้วก็มีตัวกำลังจะออกมานี่ครับ ตัวนี้เป็นไง อ๋ออยากออกโอ้ฝั่งนี้ก็เยอะ <laughs> เอาละครับวันนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามารับลูกไก่ไปนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับยังไม่ได้ให้อาหารเลย อ่านี่ปิดไปก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีกครั้งหนึ่งครับว่าเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเครื่องพวกนี้บางบางครั้งก็เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเปิดใหม่นะครับ อ่ะ นี่ครับ ต้องต้องต้องพักเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ก็พักนานไม่ได้เพราะว่าลูกไก่ยังต้องการอ่า อุณหภูมิอยู่นะครับ ปิดก่อนจิกนึงอ่าปิดแล้ว ส่วนไฟก็เร่งคืนแล้ว นะครับเร่ง พอตอนกลางวันก็จะลดลดมาอีกนะครับ พอตกกลางคืนก็จะเร่งขึ้นไป นี่เห็นไหมครับที่ผมขีดไว้พอตกกลางวันเราก็ลดมาหน่อยนึงเหลือประมาณยี่สิบวัตต์ พอตกกลางคืนก็เพิ่มไปประมาณสามสิบวัตต์นะครับประมาณนี้ แต่ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนก็ อยู่ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาออกไฟยังเปิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้กินอาหารแป๊บหนึ่งไหม เพราะตัวใหญ่ให้ปลายข้าวไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้ยังไม่ได้ให้อาหารจริงนะครับ อ๋อน้ำหมด เดี๋ยวปิดไฟก่อน อันนี้ครับนี่เห็นไหมครับสกปรกมากนะครับเนี่ยเขาขี้ใส่แบบนี้นะครับต้องเอาไปตากเอาไปล้างนะครับ เมื่อคืนฝนตกนิดนึงอากาศชื้นๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อากาศโดนแดดนิดหน่อยก็จะปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับแล้วกันนะครับ ต้องให้กินอาหารก่อนจะไปก่อนเดินทางต้องให้กินอาหารก่อน ให้กินมื้อสุดท้ายก่อนจะไปอยู่ฟาร์มอื่นนะครับ รอบนี้เนี่ยมีทั้งลูกไก่และลูกเป็ดอยู่ด้วยกันเลย อ๋อมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไหนอะไรมาใส่
ยังกินง่าย
เดี๋ยวปิดก่อนตึ๊ก นี่มาแล้วมารับลูกไก่ด้วยก็ มาดูตู้ด้วย
ลูกไก่เต็มเลย
มันทำไม่ทันอ่ะ เหมือนตู้ภูมิเปล่า แล้วตู้ที่ซื้อมาใหม่เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
ครับ โอเค
นี่ครับน้องภูมิก็ มารับลูกไก่นี้เพราะว่า ทางนู้นเป็นยังไงไม่ทันหรือไง
ใช่ใช่ไม่ทันครับ
นี่ครับน้องภูมิก็ทำลูกไก่ไม่ทันนะขนาดตู้ฟักสองตู้นะมีตู้ฟักสองอันนะ
ใช่ ลูกไก่เกิดไม่ทัน
อ่ะ เดี๋ยวไปเอาลูกไก่ใส่ลัง รีบไปแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อน แรงเลย <laughs> ว่าลูกค้าฝั่งนู้นก็มารับด้วย นี่แหละครับเราเลี้ยงไก่ก็คือเราก็ต้อง วิ่งหากันแบบนี้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ ถ้าลูกค้ามารับเยอะน้องภูมิก็จะวิ่งมารับที่นี่ด้วยนะครับ เอาละครับนี่รายได้วันนี้เช้านี้ก็ได้แล้ว สามพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ มะม่วงสวยจัง